สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาแจกโทนแอป Lightroom กันนั่นเองนะคะ ตอนแรกเราก็ต้องเข้าแอป Lightroom ก่อนเลยค่ะ เพิ่มรูปภาพได้เลยนะคะ ตามที่ลูกศรบอกได้เลยค่ะ ที่รูปภาพทั้งหมดได้เลยนะคะ และเลือกรูปที่เราต้องการเลยค่ะ เราได้เพิ่มรูปนี้มา รูปนี้เป็นใช้กล้องสดนะคะ เลือกโทนที่เราต้องการแจกในวันนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะแต่งโทนธรรมชาติลงโทษนั่นเองนะคะ โทนก็แจกโทนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาสร้างการตั้งค่าล่วงหน้านะคะ เพื่อใช้ในรูปอื่นและไม่ต้องแต่งซ้ำเหมือนเดิมค่ะ ไปที่การสร้างการตั้งค่าล่วงหน้า แล้วตั้งชื่อโทนนี้เองได้เลยค่ะ และก็กดเช็คถูกค่ะ ตอนนี้เราก็บันทึกโทนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โทนของเราก็อยู่ตรงที่การตั้งค่าล่วงหน้าของผู้ใช้นะคะ ก็จะเป็นโทนได้โทนแบบนี้เลย ตอนนี้เราก็แจกโทนกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ